ชอบอมยิ้มนี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่เพื่อนผมคนหนึ่งมันชอบ แต่ผมดันกินของมันหมด แล้วมันก็งอแงจะเอาให้ได้ จะเอาวันนี้ด้วย อะไรของมันก็ไม่รู้
เพื่อนแบบนี้ ไม่เห็นต้องแคร์เลยก็ได้นี่ แบบนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วมั้ง หรือว่า
เอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไป มาขนาดนี้แล้วจะให้กลับมือเปล่าก็ยังไงอยู่ ที่ต่อไปมีแน่ๆ
ไปไหนอ่ะ หัวหินเหรอ
ห้องผม
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ